กิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ กิจกรรมดีมีประโยชน์ วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ เก้านาฬิกาที่ถนนหมู่บ้าน หมู่ที่ แปด และหมู่ที่ สอง ตำบลกองทูล ผู้นำทั้งสองหมู่บ้านได้นำชาวบ้านร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ นำโดยนายวิเชียรจันทร์แช่มผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด และก็นำโดยนายบุญเทียมทรัพย์เกษรินทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สอง ตำบลกองทูล ในการร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากนายวุฒิโชคกองชนะนายกองค์การส่วนบริหารตำบลกองทูล และท่านก็ได้นำสมาชิกสอบต.ภายในหมู่บ้าน ออกมาพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือช่วยหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน หมู่ที่ แปด และหมู่ที่ สอง ร่วมกันพัฒนา กิจกรรมในวันนี้ก็ร่วมกันทำความสะอาดตัดหญ้าข้างทางทั้งสองฝั่ง และกิ่งไม้เลาะข้างทางเพื่อดูสะอาดตาและสวยงามแก่ผู้สัญจรไปมา ซึ่งถนนสายนี้เป็นถนนสายที่สองของหมู่บ้านหนองบัวทองที่เดินทางสัญจรไประหว่างหมู่ที่ แปด และหมู่ที่ สอง ของตำบลกองทูล ในการร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจทั้งสองหมู่บ้านร่วมกันทำดีเพื่อความรักสามัคคีในหมู่บ้านในชุมชนเพื่อผลประโยชน์สังคมส่วนรวม กิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจเป็นกิจกรรมดีมีประโยชน์เพื่อสังคมโดยแท้และโครงการจิตอาสาตรงนี้เป็นโครงการของอำเภอหนองไผ่ทั้ง แปด หมู่บ้านของตำบลกองทูลได้ร่วมกันทำกิจกรรมนี้ตลอดระยะเวลามานานกว่าเกือบ สิบ ปีแล้ว และตำบลกองทูลก็จะร่วมกันปฏิบัติโครงการแบบนี้ดีๆต่อไปเพื่อสังคมที่น่าอยู่ ทีมข่าวบก.ไพวันน้ำหนาวเพชรบูรณ์รายงาน
แรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสา